ธุระของพระก็มีเหมือนกัน เราจะอยู่ตามลำพัง คนเดียวไม่ได้ ต้องมีหมู่มีเพื่อนมีครูมีอาจารย์ มีกลุ่มมีคณะ ปรึกษาปารภ เรื่องการเรื่องงานสรุปแล้วก็คือเรื่องหลักธรรมวินัย พวกเราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไร ถ้าว่าต่างคนต่างอยู่ตายไปแล้วก็หมด ไม่มีเยื่อใยไม่มีอะไรสืบทอดต่อไปภายภาคหน้า เพราะนั้นการอยู่ ของคณะสงฆ์ ก็ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงความสามัคคี อาศัย การ เข้าอกเข้าใจ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็พยายาม พูดให้เข้าใจจุดนั้น เป็นยังไง ให้มอง จุดปัญหา ว่าปัญหาเกิดขึ้นมา เพราะอะไรมันมีเหตุอะไร และผลมันจะตามมาอย่างไร สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องได้คิด เมื่อยุคของเรา เมื่อยุคต่อไปภายภาคหน้าเขาก็ต้องได้คิดอีก อันนี้แปลว่าผู้สืบทอด ผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา เมื่อวานเนี่ยก็มี หลวงปู่ทองหลวงปู่ทุยหลวงปู่ฟักหลวงปู่อุทัย หลวงปู่ประสิทธิ์หลวงปู่กันหา หลายหลวงปู่งั้นนะปรึกษาปารภกันหารือกันเรื่องหลักธรรมวินัยเนี่ยนะ ว่าจะเอายังไง โลกทุกวันเนี่ย เราจะวิ่งตามโลกก็ไม่ได้ จะไม่วิ่งตามโลกเฉลยก็ไม่ได้ เราจะอยู่ยังไง อันนี้ก็คือ การหารือการประชุม ในระหว่างพระผู้ใหญ่ หลวงปู่หลวงตาว่างั้นเถอะ เนี่ยกว่าจะกลับกว่าจะเสร็จได้ก็เกือบหกโมง กว่าจะขึ้นเครื่องกลับมาได้ แต่ตามไม่จริงเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆการไปอย่างนั้นตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ แต่ว่าเราเห็นแก่ ส่วนรวม เห็นแก่พระพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ที่ท่านดำรงทรงศาสนาไว้ก่อนหน้าพวกเรา ท่านก็ทำอย่างนี้ ท่านก็ช่วยเหลืออย่างนี้ท่านก็จับกลุ่มกัน วิเคราะห์กัน ยึดหลักธรรมวินัยให้เป็นหลัก แต่นี้ก่อนจะขึ้นเครื่องเมื่อวานนี้ ก็มีพระฝรั่ง ที่เป็นพระผู้ใหญ่ ที่เป็น เจ้าอาวาสวัดนานาชาตินะ ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชา ก็เคยรู้จักกัน เคย มาในงานศพของหลวงพ่อปัญญา อะไรก็รู้จักกัน พอสมควร ท่านก็เข้ามา มากราบหลวงพ่ออายุพรรษาแก่กว่าท่าน ท่านพูดก็น่าคิดเหมือนกันเมื่อวานนี้ หลวงพ่อก็ถามว่า จะขึ้นจะกลับวัดเหรอครับผมจะกลับอุบล วัดนานาชาติ ลงมาอะไร ลงมาประชุมประชุมวันวิสาขบูชาโลกนั่น แล้ววันวิสาขบูชาโลก ที่เขาจัดในเมืองไทย แล้วก็มีพระมามากไหมโอ้มีมาก สังฆราชเขมรสังฆราชลาว ศรีลังกาพม่าครบหมดถึงจีนเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่น เนปาล อินโดอินเดียครบทั่วโลกงั้นเถอะ ยุโรป แอฟริกา มามาก เขาก็เชิญผมนิมนต์ผมลงมา ถ้าผมไม่ลงก็ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่ให้วีซ่าผม <laughs> ท่านพูดติดตลก ผมก็เลยลงมา ลงมาประชุมเป็นไงล่ะการประชุม การประชุมวันแรกนะไม่ได้เรื่องอ้าวทำไมจะว่าอย่างนั้นวะคนทั้งโลกมาประชุมกัน น่าจะมีกฎเกณฑ์ พูดอะไรมีอะไรมันน่าจะพูดอย่างนั้นแต่ ดูดูแล้วมันยังไงวะเนี่ย คือผู้ที่จัดในเมืองไทยนี่ก็ เหมือนกับไม่ ไม่รู้เรื่องของพุทธศาสนาลึกซึ้งเท่าที่ควร เราก็ถามย้ำว่าเป็นไง หรือว่าพอมาประชุมกันแล้วพระสงฆ์ก็ หารือกันประชุมกัน เป็นเบื้องต้นคือการสั่งสรรค์กัน ต่อมาก็นั่น ต้อนรับนักการเมืองของเมืองไทย ที่เขามาพูด พอขึ้นมาเขาก็ต้อนรับกันอย่างดีเหมือนกันทีนี้ พอขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ พูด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 ในการพูดของนักการเมืองของเมืองไทยเนี่ยในความรู้สึกของผม เขาพูดว่าพระต้องทำอย่างนั้นพระต้องทำอย่างนี้พระต้องทำอย่างนี้พระต้องทำอย่างนี้ หน้าที่ของพระเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น พอพูดจบ เขาก็ลงไป ไปทั้งหมด ก็มีพระประชุมกันต่อ ก็มีญาติโยมบ้าง ผมว่าไม่ถูก แต่ตามไม่จริง จะบอกให้พระทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ได้ยังไง เพราะพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของพระเนี่ยวะ พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านวางไว้กับอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรพุทธบริษัทสี่ เราจะไปบอกให้พระรักษาธรรมวินัยรักษาอย่างนู้นอย่างนี้ได้ยังไงตัวเองรักษาอะไร ทำไมไม่ไม่ดูตัวเองบ้างแสดงว่าไม่ใช่ ไม่ไม่รู้คือไม่รู้เรื่องของพุทธมา พระฝรั่งท่านพูดนะ หลวงพ่อฟังเออเข้าท่าว่ะ <laughs> ถ้าหากว่ารู้เรื่องของพุทธคือพุทธ คือหน้าที่ของตัวตัวของเราด้วย ตัวของเราควรจะทำยังไงสำหรับอุบาสกอุบาสิกาคือรักษาศีลห้ารักษาศีลแปด ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ยึดแนวแถวของพระพุทธเจ้าที่สอนเอาไว้ท่านสอนยังไงให้มีเมตตายังไง กรุณามุทิตาอุเบกขาอย่างไร หน้าที่ของโยมอยู่ในระดับไหน ก็น่าจะพูดให้ทั่วถึงกัน ไม่ใช่ว่าจะให้พระ หน้าที่ของพระควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ควรทำอย่างนั้นแล้วก็จบแล้วก็ไป และทีนี้พระ ต่อมาพระก็ไปชุมหารือกัน นู่น ดูนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ยังค่อยบอกว่าอาหารพร้อมแล้วนิมนต์ฉันเพล พอเดินออกไปก็ ล้างไม้ล้างมือเข้าห้องน้ำห้องท่า มันก็เที่ยงแล้ว จากนั้นมากับพระก็ลงมือฉันนู่นผมว่ามันบ่ายแล้ว ฉันข้าวบ่ายไม่ใช่ฉันข้าวเที่ยง ทำไม ทำไม เมืองไทยทำไมพุทธทำไมชาวพุทธ ทำไมเรื่องพุทธศาสนาทำไม จึงไม่รู้จักว่าวินัยนั้นคืออะไร ท่านว่านะแต่ตามไม่จริงมันสิบเอ็ด สิบโมงกว่าๆมันก็น่าจะเตรียมตัวได้แล้วฉันจังหันเพลฉันจังหันเพลเสร็จแล้วก็ค่อยมาประชุมกันต่อ อันนี้ฉันผมดูนาฬิกาบ่าย และมีพระไทยฉันมากไหมโอ้ยมากเหมือนกัน เพราะมันหิวเนี่ย แล้วก็มีพระที่องค์ไม่ฉันก็มี มีอยู่องค์ที่ไม่ฉัน ท่านดูแล้วมันบ่ายแล้วท่านก็ไม่ฉัน ท่านก็เตรียมตัวว่าจะมาฉันเพลที่นี่แหละเพราะว่าท่านไม่ได้ฉันเช้า อันนี้ผมว่า ทำอะไรรู้สึกว่ามัน มันไม่ไปตามแถวตามแนวของหลักธรรมวินัยเท่าที่ควร อันนี้ความเห็นของผมนะท่านว่านะพอประชุมถึงสามวันวันที่สี่ผมว่าในประชุมกลับก่อน ดูดูแล้วก็พูดยังครับ แล้วใครพูดบ้าง พระสังฆราชเขมรเออพูดดีเหมือนกัน <laughs> สังฆราชเขมรพูดเขาพูดภาษาอังกฤษไหมบอกว่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาของท่าน แต่ท่านมีล่ามแปลเป็นภาษา อังกฤษอังกฤษอีกทีนึง แต่ฟังเนื้อหาสาระแล้วก็เออดีแล้วก็ ประเทศจีนพูดอีก คนเป็นคนพูดอีกว่าปีต่อไปปีหน้าเนี่ย ประเทศจีนจะเป็นผู้จัดวันวิสาขะโลก ก็เลยรับขึ้นมาพูด แต่จีนโอ้เอาการเมืองมาพูดเกินไปมีแต่ว่าเรื่อง เกาหลีไต้หวัน ญี่ปุ่นอะไรลักษณะนี้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ดูดูมีแต่เป็นการเมืองมากเกินไป อันนี้ก็ไม่น่าฟัง ไม่น่าจะเอาการเมืองการบ้านการเมืองเข้ามาสู่การวัด อันนี้ก็คือพระฝรั่งที่ท่านพูดได้สนทนากับหลวงพ่อท่านพูดก็น่าฟังของท่านนะ แล้วก็ถามว่า เดี๋ยวนี้ในความ รู้สึกของพระฝรั่งนะ ชาวโลกทั้งหลายแหล่เนี่ยกับพุทธศาสนาเนี่ย เป็นยังไง ในความรู้สึกของพวกท่านเพราะพวกเราเนี่ยเป็นชาวไทยก็ไม่รู้ว่าภาษา การนับถือหรือขนบธรรมเนียมประเพณีของ ชาว ตะวันตกหรือว่าชาวยุโรปหรือว่า ฝรั่งทั้งหลายแหล่มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับพุทธศาสนา หรือว่าเขา นับถือแบบอยู่ที่ที่อยู่กับที่หรือขยับทีละน้อย หรือว่าเขามีความกระตือรือร้นเชื่อ ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่ามีเหตุผล มากน้อยยังไงแค่ไหนในความรู้สึกในการนับถือของ ชาวตะวันตก ท่านก็เลยตอบว่าสำหรับผมเป็น ชาวออสเตรเลีย ในออสเตรเลียเนี่ย ขณะนี้เขาสำรวจดูแล้ว ว่าประชากรของออสเตรเลียเนี่ย นับถือเรื่องศาสนานี่ศาสนาอะไรมากที่สุด แต่ก่อนพุทธศาสนาอยู่หลังๆแต่ทุกวันนี้ พุทธศาสนาเนี่ย รองลงมาจากคริสต์ คริสต์เป็นอันดับหนึ่งพุทธศาสนาเป็นอันดับสอง เดี๋ยวนี้ที่ทางรัฐบาลเขาสำรวจประชากรว่านับถือศาสนาอะไร อันนี้หลวงพ่อได้ถามเมื่อวานเนี่ยนะ สรุปแล้วก็คือหลวงตามหาบัวมาจุดนี้อีกนะ หลวงตามหาบัวท่าน ฆราวาสอย่ามายุ่งกับพระมากเกินไป พระอย่าเป็นโลกมากเกินไป ศาสนาจะเป็นศาสนาปฏิรูป มันจะวิ่งตามโลกเกินไปหลักธรรมวินัยมันจะหมดมันจะล่อยหลอ เพราะนั้นพระต้องอยู่อย่างพระ พระต้องอยู่แบบพระพระจงมีศักดิ์ศรีของพระ พระต้องอยู่ในหลักธรรมวินัย ยึดธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหลัก แต่ถ้าหากว่าเรายึดเอาโลกมา เป็นกระจกเงาหรือว่าพยายามวิ่งให้ตามตามโลกจนมากเกินไปหมด เออหมดพุทธศาสนาหมดในหัวใจก่อน พอหมดในหัวใจแล้วก็ หมดในการประพฤติ ต่อไปต่อมาก็หมด ในการกระทำ เห็นว่าผ้าจีวรก็ไม่จำเป็น มันอยู่ที่ใจมันอยู่ในความรู้สึก สอนคนให้เป็นคนดีเท่านั้นน่ะ ผลในสุดก็เลยหมดพุทธศาสนา มันจะหมดไปทีละน้อยละน้อยไม่ใช่น้อยนะมันมากแหละทุกวันนี้ นี่แหละหลวงตาม ท่านอายุเท่าแก่ชราแล้วท่านออกมาพูด กิเลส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 เนี่ย กิเลสเนี่ยท่านว่านะ กิเลสเนี่ยกิเลสหน้าด้านกิเลสเนี่ย วิ่งตามกิเลสเนี่ย หลวงตาท่านพูด คำนี้เนี่ยถ้าหลวงตาผ่านไปแล้ว พวกเราที่เป็นลูกหลานเนี่ยจะสำนึกจะสำนึกสำเนียกนะหลวงตานี่พูดถูกว่างั้นเถอะ ในวันพรุ่งนี้เป็นวันจะถึงวันวิสาขบูชาของพวกเราแล้ว เพราะนั้นพวกเราทุกๆคนนะที่เป็นพระ และก็เป็นญาติโยมที่มานั่งฟังหลวงพ่อพูด ถึงอย่างไง ถึงพวกเราจะไม่กี่คน แต่ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมในด้านจิตใจของพวกเรา เพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ ยิ่งในทางพระพุทธศาสนา เป็นวันเกิดมหาบุรุษ ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก เป็นวันที่ตรัสรู้ ธรรมมันยิ่งใหญ่ของมหาบุรุษของโลกรู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ที่ไม่มาเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็เป็นวัน ละสังขารปริปรินิพพาน ของมหาบุรุษของโลก ในวันเดียวกัน คือวันพรุ่งนี้ คือพระพุทธเจ้าของพวกเราไปสู่ตรัสรู้ปรินิพพานคือมหาบุรุษของโลกนั่นน่ะ เพราะนั้นวันพรุ่งนี้เขาจึงวันเป็นวันสากลของพุทธศาสนา พุทธศาสนาเป็นศาสนาสากล เป็นที่ รอมยอมรับกันทั่วโลก เพราะนั้นพวกเรา พุทธบริษัท ให้ตั้งอกตั้งใจ เป็นปฏิบัติพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาวันพรุ่งนี้ ผู้ที่ได้ สำเร็จมรรคสำเร็จผล ที่ผ่านๆมาวันพรุ่งนี้นะมีมากเพราะท่านตั้งใจ ผู้ที่ทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งได้ก็มากเพราะท่านตั้งใจ เอาจริงเอาจัง เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ในวันวิสาขบูชาที่จะถึงวันพรุ่งนี้ให้พวกเราริเริ่มตั้งอกตั้งใจ ตั้งป้อมตั้งเป้าเอาไว้ว่าข้าพเจ้าจะทำจิตให้สงบให้ได้ ข้าพเจ้าจะไม่คิดไปทางอื่นข้าพเจ้าจะไม่คิดปรุงฟุ้งซ่านไปทางอื่นวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งวัน ข้าพเจ้าจะรักษาระดับจิตของข้าพเจ้าให้คงที่ในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่วันนี้แหละตั้งแต่เที่ยงคืนวันพรุ่งนี้แหละเป็นต้นไปเป็นอย่างน้อย จนถึงวันเที่ยงคืนวัน ต่อไป หรือตั้งหรือตั้งแต่ ตามที่จริงในหลักของพุทธศาสนาก็คือตั้งแต่ หกโมงเช้าคือสว่าง พอเริ่มสว่างเป็นวันใหม่ แสงอรุณขึ้นนั่นแหละขั้นนับเป็นวันใหม่ของวัน วิสาขะ แล้วก็ตลอดถึงทั้งคืนอีกจนถึงวันอรุณขึ้นวันรุ่งขึ้น จึงเป็นวันใหม่อีกต่อไป แปลว่าตั้งแต่อรุณขึ้นวันพรุ่งนี้ จนถึงอรุณวัน อรุณวันรุ่งขึ้นวันอื่นต่อไป แปลว่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้เป็นวันวิสาขบูชา เพราะนั้นเราควรจะ ปฏิบัติตนให้ดี อย่าไปโลภอย่าไปโกรธ ให้แก่ใครรักษาระดับจิตใจของตนเองไว้ ให้อย่าให้มันกระเพื่อม ให้ดูใจของตนเองให้มีสัจจะ คือความจริงใจไว้อยู่ในใจเสมอ ในวันนั้นข้าพเจ้าจะไม่โกรธจะไม่โมโหโทโสใคร ข้าพเจ้าจะทำจิตให้สงบข้าพเจ้าจะจำทำจิตให้อยู่กับตัวการเคลื่อนไหว ทุกอิริยาบถข้าพเจ้าจะให้มีสติอยู่กับตัวเอง อันนี้แหละเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อย่าส่งจิตออกไปข้างนอก ให้สติกับจิตอยู่กับตัวเองอยู่ตลอด เพราะนั้นพวกเราทุกๆคนนะพยายาม พยายาม อย่างนี้ พยายามทำใจอย่างนี้นั่นแหละเป็นหนทางที่ถูกต้องที่สุดแต่ส่วนอื่นเราก็ ทำคุณงามความดีให้ทาน รักษาศีล ประกอบไปด้วย เพราะว่าเพราะว่าเป็นวันสำคัญ รักษาศีลก็คืออันดับแรกอย่าง น้อยที่สุดก็คือศีลห้า ถ้ามากกว่านั้นก็คือรักษาอุโบสถ ศีลห้าเนี่ยควรจะเป็นศีลพื้นฐานของพวกเรา เพราะว่าเป็นวันสำคัญ อย่างยิ่ง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในสามการอยู่ในวันเดียวกันคือวันวิสาขบูชา การคุณทำการทำคุณงามความดีไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่น อย่างที่พระฝรั่งท่านพูด ไม่ใช่ว่าคุณควรจะทำอย่างนั้นคุณควรจะทำอย่างนี้ตัวเองทำควรทำอย่างไร ตัวเองต้องการความสุขไหม ตรงตัวเอง ควรจะทำยังไงกับตัวเองตัวเองจะไม่ตายใช่ไหม ตัวเองไม่ใช่ชาวพุทธใช่ไหม ตัวเองจะไม่อยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหม ตัวเองในเหนือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมตัวเองไม่สักไม่ต้องปฏิบัติตัวเองแล้วใช่ไหมตัวเองเลิศประเสริฐ ดีหมดทุกทุกอย่างแล้วใช่ไหม ตัวเองหมดกิเลสราคะโทสะโมหะ บริบูรณ์แล้วใช่ไหม ถ้าถามเข้ามาแล้วตัวเองมัน แย่ <laughs> ยิ่งกว่าอะไรอีก เพราะนั้นเมื่อเราต้องการความดีเมื่อต้องเมื่อเราต้องการเป็นคนดีเมื่อเราต้องการจิตใจของเราให้สูงส่งตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าชำระกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจ ตัวเราควรทำอย่างไร เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่านไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่น เขาเป็นเศรษฐีก็คือเศรษฐีของเขาเขามีเงินก็เป็นเงินของเขา เรายากจนยังไงเราก็ยากจนอย่างนั้นถ้าเราเสาะแสวงหาทรัพย์เงินขึ้นมาบาทหนึ่งสองบาทร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทแสนบาทร้อยล้านพันล้านก็เป็นสมบัติของเรา เราเป็นผู้หาเองเราเป็นผู้เสาะแสวงเองเราเป็นผู้ทำเอง คนอื่นทำให้เราไม่ได้ เพราะนั้น ในหลักของพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า ที่ท่านตรัสกล่าวไว้ให้พวกเราประพฤติปฏิบัติ ท่านสอนให้แก่พวกเรานะพุทธบริษัทสี่คือใคร พุทธบริษัทสี่คือโยม พุทธบริษัทสี่คือพระ ใช่ ทั้งคือโยมทั้งคือพระด้วย ถ้าไม่ไม่นับหนึ่งสองสามจะไปถึงสี่ได้ยังไง ก่อนที่จะถึงสี่ได้มันก็ต้องหนึ่งพระสองเณรสามโยมผู้ชายสี่โยมผู้หญิง มันจึงถึงจะถึงสี่ได้ ถ้าหากว่านับแต่พระองค์เดียวก็ต้องว่าพุทธพุทธบริษัทหนึ่ง จะว่าสี่ได้ยังไง ในเพื่อพุทธบริษัทสี่มันก็ต้องรวมกันทุกคนในเมื่อพุทธบริพุทธบริษัทสี่รวมกันเป็นสี่แล้วทีนี้ พระ ควรทำความดีเท่านั้น สามคนไม่จำเป็นอย่างนั้นเหรอ หรือว่าพระมีแต่กินข้าวพระฉันข้าวองค์เดียว คนอื่นไม่ต้องกิน อย่างนั้นเหรอ ถ้าว่าทุกคนต้องการกินข้าวต้องการความสุขต้องการต้องการความเอิบอิ่มต้องการความสุขมันก็ต้องร่วมกัน กินข้าว เด็ก ควรกินยังไง ผู้ใหญ่ควรกินยังไงคนแก่ควรกินยังไง นี่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้แล้ว ศีลสำหรับฆราวาสคืออะไร คือศีลห้า อันนี้คือศีลของฆราวาสศีลแปด ศีลของฆราวาส ฆราวาสธรรมธรรมของฆราวาสควรประพฤติตนอย่างไร ฆราวาสอยู่กับพ่อแม่ควรทำตัวอย่างไร พ่อแม่ กับลูกควรปฏิบัติตัวอย่างไร การเสาะแสวงหาทรัพย์ ของฆราวาสอยู่ในกรอบไหน มิตร การเสาะแสวงหาทรัพย์ท่านก็บอกว่า มิจฉาวนิชชาคือการค้าขายไม่ชอบธรรมห้าอย่างอย่างนี้ค้าขายมนุษย์ค้าขายปะเครื่องประหารค้าขายน้ำเมา ค้าขายยาพิษอะไรลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็คือ การค้าขายของมนุษย์ ของคน สำหรับ พระ สามเณร ที่อยู่ในพุทธศาสนาท่านควรให้ทำตัวอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านก็สอนให้อยู่ในหลักธรรมวินัย ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคือศีลของพระ ศีลสิบคือศีลของสามเณร อันนี้คือพื้นฐาน ผู้ที่จะเป็นคนดีได้ต้องอยู่ในกรอบศีล ถ้าพระไม่มีศีล ก็เหมือนกับฆราวาส ยิ่งกว่าฆราวาสไปเสียอีก เพราะว่าฆราวาสเขาไม่มีศีลเขาก็ทำมาค้าขายเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพด้วยตนเอง แต่ถ้าว่าเป็นพระ ไม่มีศีลกินของชาวบ้านใช้ของชาวบ้าน อันนี้แปลว่าเอาเปรียบ ชาวบ้าน ชาวบ้านที่เขาให้มา บริจาคมา ก็เห็นว่าพระเป็นผู้มีศีล อยากจะได้บุญกับพระผู้ทรงศีล เพราะนั้น พระ ต้องสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล อันนี้ก็คือเบื้องต้น จากนั้นก็ ภาวนา ศีลสมาธิ ทำจิตให้สงบจากนั้นก็เดินปัญญาอันนี้คือหน้าที่ของพระ หน้าที่ของญาติโยมพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่างไงหน้าที่ของญาติโยมทาน ให้มีการเสียสละ ต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องต่อวงศาคณาญาติเมื่อเสาะแสวงหาทรัพย์มาได้แล้ว อย่าไปคนเห็นแก่ตัวจนมองใครไม่ได้ไม่มีการเสียสละให้แก่มนุษย์หน้าไหน อันนั้นไม่ถูกต้อง เราเป็นฆราวาสต้องมีการเสียสละทานะคือการให้ ศีละคือรักษาศีลรักษากายวาจา ให้เรียบร้อยก็คือรักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถศีลคือศีลของฆราวาส ทานศีลภาวนาภาวนาก็พยายามทำจิตให้จิตใจให้สงบ จิตใจให้เป็นหนึ่งคนที่จิตใจปุงฟุ้งซ่าน คิดไม่รู้จักจดไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นสิ้น ไม่คิดจนตัวเองไม่คิดว่าตัวเองจะตาย คิดว่าในโลกจักรวาลนี้จะเป็นของตัวเองทั้งหมด รักก็รัก จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น โกรธก็โกรธจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น หลงก็หลงจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น หลงคิดว่าตัวเองจะไม่ตายจะอยู่ในโลกนี้ชั่วฟ้าดินสลาย อันนี้แปลว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ ให้ทาน รักษาศีลภาวนา คือภาวนาก็คือแยกแยะ อันไหนถูกอันไหนควรอันไหนไม่ถูกอันไหนไม่ควรอันไหนเป็นคุณงามความดีอันไหนเป็นบุญเป็นกุศลอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ อ่าอันนี้คือภาวนาภาวนาแปลว่าแยกแยะ สิ่งดีสิ่งชั่วออกจากกายวาจาใจของเราอันนี้ก็คือหน้าที่ของฆราวาส ถ้าว่าพวกเราต้องการความสุข ความสงบความร่มเย็นเป็นสุขเราก็ควรจะมีทานมีศีลมีภาวนา อย่างที่กล่าวมาสำหรับพระก็คือ ศีลสมาธิปัญญา อ่า เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะวันพรุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญคัญยิ่ง แต่หลวงพ่อเองก็คงจะนัด พระเณรญาติโยมขึ้นไป ทำพระทักษิณ รอบเจดีย์ภูก้อนเวียนเทียนว่างั้นเถอะ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา สำหรับญาติโยมได้ยินว่า จะไปทุ่งศรีเมือง แล้วก็จะมีการทอดผ้าป่าที่นั่น หลวงองค์หลวงตาจะมาแสดงธรรมเทศนา ที่ทุ่งศรีเมือง วันพรุ่งนี้ตอนบ่าย แต่หลวงองค์หลวงตาจะมา เทศนาได้หรือเปล่าว่าท่านหลวงตาก็ไม่ค่อยสบายนะแต่ถึงยังไงท่านก็คงจะมาเมตตามาพูดนิดๆหน่อยๆก็ยังดีให้ พี่น้องลูกหลานได้เห็นองค์หลวงตา องค์หลวงตาเป็นพระ ผู้เฒ่า หน้าเขาหน้ากราบไหว้ หน้าเคารพสักการะบูชา ได้เห็นหลวงตาก็แปลว่าเป็นขวัญตาขวัญใจสัมมนานันจะทัศนัง การได้เห็นสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นมงคลอันสูงสุดนะ ถ้าไปเห็นโจรผู้ร้ายที่เขาจะเอาไปตัดคอไม่ใช่มงคลอันสูงสุดนะเป็นอัปมงคล เห็นแล้วควรจะมาล้างตาอีกทีหนึ่งควรจะมาล้างใจอีกทีหนึ่ง แต่เห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระธรรมเห็นพระสงฆ์เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย อันนี้แปลว่าสมนานันจะทัศนังเห็นสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เอตัมมังคารมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะนั้นวันพรุ่งนี้หลวงตาก็คงจะมาแสดงธรรมที่ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรจากนั้นก็พี่น้องประชาชนทางจังหวัดเขาก็คง จัดกิจกรรม ต่อต้านยาเสพติดอะไรของเขาน่ะ แต่นั้นพวกเราก็นี่แหละวันพรุ่งนี้ก็คงจะ ขึ้นไป ผูกก้อนตอนบ่ายสามโมง แต่สำหรับพวก ในครัวของเราก็อย่างปฏิบัติอย่างที่ครั้งก่อนๆนั่นนะเอาน้ำขึ้นไป เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงนักลงนักเรียน สิ่งไหนที่ขาดเหลือขาดตกพวก แก้วพวกจอก โคกอะไรก็พยายามเตรียมเตรียม ให้พร้อมนั่นแหละ เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงน้ำเลี้ยงท่าคนไปทำบุญทำทาน <laughs> เกิดมาพบใดชาติใดคนทำบุญทำทานร่มเย็นเป็นสุขทั้งนั้น คนที่ไม่มีการเสียสละคนที่ไม่รู้จักทำบุญทำทานเกิดมาพบใดชาติใดก็เหี่ยวแห้งอับเฉา เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย หาใครที่จะช่วยหาใครที่จะดูแลไม่ได้เพราะอานิสงส์ บาปบุญไม่ ไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ เอาต่อไปรับพร รับพรนะทีนี้นะ